สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะณภาอยากมาทานขนมนะคะ ก็เล็งมาตรงนี้ที่เดียวนะคะ ที่ตลาดนัดวังพงนะคะ ตอนเขาขายเปิดขายนะคะ ตอนช่วงบ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะณภามานะคะ ประทับใจมากนะคะ ก็เป็นข้าวแช่นะคะ หรือข้าวหมากนะคะ ก็ชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะคะ อันนี้นะคะ น่าทานมากนะคะ แล้วก็ขนมตรงนี้นะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ปกติแล้วเขาขายชุดละยี่สิบบาทนะคะสิบบาทก็ซื้อได้นะคะ กินอิ่มนะคะ อันนี้เป็นกล่องหนึ่งก็ นะคะ กล่องละสิบบาทนะคะ มีขนมหลากหลายนะคะ หลายสีนะคะ อันนี้ขนมน้ำดอกไม้นะคะสำหรับนภานะคะ กินคนเดียวอิ่มนะคะ อิ่มอร่อยนะคะ เห็นเพื่อนซื้อไปฝากนะคะ ก็เลยตามมานะคะ ประทับใจมากนะคะ อันนี้ก็เป็นสาคูนะคะ ชุดละสิบบาทนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ตลาดนัดวังพงนะคะ เหมาะสำหรับซื้อไปทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ แล้วก็ทานกันหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ ไม่แพงนะคะ หอมอร่อยมากนะคะ เป็นขนมไทยล้วนๆนะคะ ดูนะคะ ดูรายการนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกรายการนะคะ ตะโก้เผือกสิบบาท ตะโก้ข้าวโพดสิบบาทนะคะ ตะโก้มะพร้าวอ่อนสาคูนะคะ อันนี้หลากหลายนะคะ ดูเองนะคะ นี่นะคะ ยังไม่ได้แนะนำแม่ค้าเลย แม่ค้าชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสะอิงค่ะ
นะคะเอาแม่ค้านะคะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะคะ แล้วก็ใจดีนะคะ ถ้าซื้อเยอะๆนะคะ แม่ค้าก็แถมให้ด้วยนะคะ นะคะ ก็ให้ชิมด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเสน่ห์ของแม่ค้านะคะ ที่เขาขายนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวนะคะ อย่าลืมแวะสนับสนุนแม่ค้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้มีรายได้นะคะ ถึงแม้ราคาน้อยนะคะ ก็ อาศัยที่ว่าขายส่วนเยอะนะคะ ก็มีคนมาซื้อรับซื้อไปด้วยนะคะ ก็หอมอร่อยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ พวกกะทินะคะ กับที่อื่นนะคะ ก็ราคา เท่ากันนะคะ แต่แม่ค้านี่ใจใหญ่นะคะ ก็นะคะ ต้นทุนสูงนะคะ แต่ขายถูกนะคะทำเข้มข้นนะคะ ถึงใจเลยนะคะ เดี๋ยวนภาจะเอาตะโก้นะคะ ชุดหนึ่งนะคะ ตะโก้อันนี้น่ากินนะคะ อันนี้ เขาเรียกขนมถ้วยนะคะนภาก็ ทั้งตะโก้ทั้งอะไรนะคะ อันนี้ก็คือตะโก้นะคะ ตะโก้เผือกนะคะ น่ากินมากนะคะ เอาอันนี้เอาตะโก้เผือกกับข้าวโพดนะคะ อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ เอาแค่นี้ละค่ะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็แย่งกินอีกนะคะ สักครู่นะคะ อันนี้นะคะ ตังทอน เห็นไหมคะนะคะสามสิบบาทนะคะ ใส่แพ็กเกจอย่างสวยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะเดี๋ยวอีกสักพักนะคะก็คงหมดนะคะ แล้วพามาแป๊บเดียวนะคะเหลือนิดเดียวนะคะ อย่าลืมมาแวะชมนะคะ อันนี้ก็อยากอีกแล้วเนี่ย อันนี้เรียกข้าวอะไรคะมีหลายสีแบบนี้นะ
อันนี้ ข้าวเหนียวกอยค่ะข้าวเหนียวกอยค่ะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็ข้าวเหนียวเหลืองหน้าปลา
อ๋อข้าวเหนียวเหลือง
ข้าวเหนียวสังขยา
ค่ะน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วมีขนมใส่ไส้อันนี้นะ
ก็ได้แค่นี้ อันนี้นะคะก็โอ้โหยังมีอีกนะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอะไรเนี่ยข้าวเหนียวกอยมีเหรอคะ
กอยค่ะ
มีอีก
มีค่ะห่อละห้าบาท
เหรอคะลองแกะให้ดูหน่อยนะคะมันเป็นยังไงคะ
ค่ะไอ้แบบนี้แหละค่ะแต่ห่อละห้าบาทค่ะ นี่ค่ะ
ใส่กลอย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โอเคเลยค่ะ
เราขายราคาถูกอะค่ะ
เดี๋ยวงั้นเอาอีกค่ะชอบกลอยค่ะเอาอีกสองห่อนะคะ เอาใส่นี่เอาใส่นี่เลยค่ะ เห็นไหมได้เยอะไหมคะ จ่ายตังค์หรือยังยังนะคะ อันนี้ ได้ของ แม่ค้าแล้วนะคะแล้วก็อยากไปเลยนะคะนี่คือนิสัยนภานะคะ ชอบขี้ลืมนะคะเห็นไหมคะ ก็มี นะคะลูกค้ามาซื้ออีกนะคะนะคะ ทุกคนมาซื้อนะคะมาทานแล้วนะคะจะติดใจจะกลับมาที่เดียว อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวนภาได้ของกินแล้วนะคะก็ไปแล้วล่ะค่ะนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เจอกันใหม่นะคะแม่ค้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ